นี่ช่างผู้หญิงพี่น้อง ช่างทาสีผู้หญิงอันนี้ อันนี้รองพื้นสีขาวรองพื้นสีขาวงามเด้เนาะ แต่ว่า มันเป็นสีรองพื้น อันนี้สีเทาพุ่นนะสีเทาพี่น้อง เก็บรอบในแล้วล่ะบ่น่ะสาว
เก็บแล้วแล้ว
บ่ <coughs> ผู้หญิงก็สิละเอียดละเอียดแหน่จักหน้อย
ระวังไม่อยู่
บ่อยู่ ไปไสน่ะ
โมโหแล้ว ก็บ่เห็นเล่าเนาะมันไปสวนสิ
ไปสวนบ่ไปตัดอัน
ไปปั๊มน้ำเราหรือเปล่า
น้ำปั๊มแต่เมื่อวาน สร้างกะจักจมมีหยังอยู่ผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเอาสร้างหน่อยวะ
ให้ต่อน้ำป้าป้า เจ้าของก็บ่ฮู้จักต่อเนาะซื้อมาก็ใส่แบบธรรมดาไปเลยให้เพิ่นต่อให้โอ้บ่แม่นน้ำประปาเว้าผิดต่อชักโครก
ไปเบิ่งแม่
กำลังอัดวิดีโออยู่ไปบ่ทันได้ยังบ่ทันฮอดเวลา
เห็นละ
สายแบบใดน่ะหน่วย
สายต่อน้ำต่อเขาน้ำประปานี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไปบ่ทันได้แล้ววะ
มันยังบ่ทันถึง
ไอ้น้องถ้าถึงกำหนด
แมน
อือ
เบิ่งสร้างเบิ่งพี่น้องสร้างกันน้อยๆน้อยๆใจก็ใหญ่ใหญ่เฮ็ดเวียกย่านแต่บ่แล้ว
ก็ย้อนตะแกรงนั่นแหละเป้า
บาดนี้ก็มาตัวแต่เฒ่าแก่เร่ง ธรรมดาเฒ่าแก่ก็อยากได้เร็วแหละเนาะ โอ้มาหาเอิ้นเฒ่าแก่แล้วอย่าอายคน
เขายังเกอีก
เฮ้ยเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง สีงามบ่ ติชมได้เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีไงสำารวยในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม ช่องยูทูบเบอร์ช่อง YouTube ทาง เฟซทางไลน์เนาะทาง แฟนเพจยายสำารวยแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะติดตามยายสำารวยในเด้อจ้า
มีพัดลมไหมเขา
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก ตอนสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังรอบแรกเนาะ ตอนเสร็จ รอบสองเสร็จเรียบร้อย มันก็อาจสิงามกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า